คำว่าผู้นำครอบครัว สำหรับคุณ คืออะไร คือคน ที่ทำงานหนักเพื่อครอบครัว คือคน ที่พยายามอย่างสุดความสามารถ เพื่อให้เป็นที่ภูมิใจ คือคน ที่พยายามมุ่งสู่เป้าหมายของตนเอง คือคน ที่พยายามเข้มแข็ง คือคนที่พยายามต่อสู้กับอุปสรรค และเอาชนะปัญหาตรงหน้า หรือคือคนที่รู้ว่า คนในครอบครัวต้องการอะไร ไม่ว่าคำนิยามของผู้นำครอบครัวคืออะไร คุณ รู้ดีที่สุด
Beyond Health by Gel Plus.